สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เราก็ส่งผักบุ้งมาให้จากเพชรบูรณ์ค่ะ ส่งมาเยอะมาก เราก็เลยจะมาทำเมนูแกงเทโพใส่หมูสามชั้นกันค่ะ เริ่มจากหั่นผักบุ้งเลยนะคะ ซอยเป็นท่อนๆแบบนี้ ผักบุ้งนาแม่เก็บมาฝากค่ะ เวลาใครไปใครมาแม่ก็จะฝากของมาให้แบบนี้นะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะตั้งกระทะให้ร้อนเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หัวกะทิลงไป คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกะทิมันแตกมันนะคะ กระทะที่เราใช้วันนี้ก็เป็นกระทะอเนกประสงค์ค่ะ เป็นหม้อก็ได้ กระทะก็ได้ ต้มชาบู ต้มผัดแกงทอดได้หมดเลย พอกะทิเริ่มแตกมันนะคะ เราก็จะเทพริกแกงลงไป กะให้มันพอดีค่ะ เราซื้อมา 20 บาทนะคะ ก็ใส่ไปเกือบหมดห่อเลย คนไปขั้นตอนนี้คือหอมกลิ่นพริกแกงมากค่ะ จากนั้นเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ดูมันจะแห้งเกินไปเราใส่น้ำกะทิเพิ่มค่ะ จากนั้นเราก็จะเร่งไฟให้เดือดสุดเลยนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ รอหมูมันสุกสักพักหนึ่งค่ะ มาหมูก็จะเริ่มสุกแล้วนะ เราก็เปิดฝาค่ะ ใส่มะกรูดลงไป บีบน้ำมะกรูดลงไป มะกรูดหอมมากๆเลยค่ะ ใส่มะกรูดไป3ลูก หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ เขี่ยให้ทั่วค่ะ แล้วเราก็จะไปปรุงรสแล้วนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ที่เหลือใส่ไปให้หมดเลย ซื้อน้ำกะทิมาครึ่งโล ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป2ช้อนค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่รสดี คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ลืมใส่น้ำมะขามเปียก แต่ไม่เป็นไร เราใส่ไปทั้งฝักแบบนี้เลย ไม่ต้องทำเป็นน้ำแล้วใส่ไปอย่างนี้เดี๋ยวก็ละลายเองไง พอน้ำมันเริ่มเดือดมะขามเปียกละลายแล้วเราก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปเองค่ะ เราจะใช้ฝาปิดนะคะ ปิดไว้สักพัก คิดว่าผักบุ้งจะยุบลงไป แต่ไม่ยุบค่ะ เราเลยต้องเปิดฝามาคนน่าจะ work กว่านะคะ คนไปเลยค่ะ คือหม้อตัวนี้ที่เราใช้มันก็คุ้มมากเลยนะคะเนี่ย ราคาไม่แพงค่ะ ราคาหลักร้อยเท่านั้น ท่านใดสนใจกดในตะกร้าได้เลยนะคะ สีก็น่ากินแล้วนะคะเนี่ย ผักบุ้งก็เริ่มยุบตัวแล้วค่ะ เราก็เบาไฟลงนะคะ ชิมโคตรอร่อยจะบอกให้ นี่เลย เสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้โห แกงเทโพใส่หมูสามชั้น กับผักบุ้งนาที่แม่เราเก็บมาฝากจากเพชรบูรณ์ พร้อมแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ตักราดข้าวเลยค่ะ 1หม้อนะคะ แบ่งกันกินกับลูกน้องหลายคนเลย แต่ละคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เราก็ข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ กินหมดเลยค่ะ ทั้งหิวแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ กินหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วมาดูลูกน้องเรานะคะ เห็นลูกน้องกินได้ก็ดีใจแล้วค่ะ ดูดิเกลี้ยงหม้อเลย ไม่พอนะคะ กวาดหม้อกวาดไหเลยอะเนี่ยอร่อยจัดของแท้ แล้วก็ดูเหมือนจะไม่พอด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะทำให้เยอะกว่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ